สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆภายนอกอย่างมาเออนี่ สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอกันพี่เก่าพี่น้องต้องสาวบัวไลพอๆกันตอนฮะ
แล้วเรื่องกล้วยเราบอกจน
เออ
บ่ฮะ
พอๆกันตอนเช้าพี่น้องเอ้ย กะเกียม
เออ
มันเอาไปเอาตาไปเอางัวกันเขาดินพวก อันนี้เขาทำขา เอาลายเอาลายเจ้า
มันสิกูจักบ่จะมันจะเรียกเนี่ย
เออ ห่อข้าวต้มพี่น้อง ตื่นแต่เช้านางเมียวก็มาห่อน้ำเพราะว่านางก็มาเห็ดน้ำเห็ดหลายอย่างอยู่พี่นี่อันปี้เหี่ยวห่อข้าวเนี่ยก็ ห่อ
ตัดดิน
ห่อข้าว
ห่อข้าวสาก
ห่อข้าวสาก ห่อข้าวสากพี่น้องห่อกระเทียมมี ห่อข้าวต้มแหน่ที่ห่อขนมน้ำพี่น้องเอ้ย เห็ดหลายสิ่งหลายอย่าง ให้กระหนามท่านได้ช่วยดอกพี่น้องพอตื่นแต่เช้ามาเนี่ยพอก็อยากพาเอาเห็ดเนาะอยากให้มันแล้ว แล้วมันถั่วเลยแล้ว เอากะทิบดขนมเลย บดเขา แบ่งกันเห็ด มีสั่งห่อขนมเลย แม่จะห่อข้าวต้ม
โอ้ยมะขามหมากเดียว น้อยเดียวหนึ่งนะ
สามวัน
หมากหนึ่งก็ว่าใส่กระต้มเออเออว่าใส่กระต้มตัดก็ว่าใส่หัวขาวเด้ ลูกหนึ่ง
เสียงหล่นหายบ่เมื่อคืน
จักว่าแม่นจักอีรอยบ่ได้หาย
เรื่องอีแม่มาไอ้เสียงหล่นหาย แต่ว่าเป็นคือจังจะหาย
เฮือนน่ะนอนเฉย และแล้วก็นอน
ยามมื้อแลงยามมื้อแลงเพิ่นหาย
อยู่กับ ป้าอ้อยก็ไปนอนนำเมื่อคืน
เขาก็เห็นมันดุตกผ้าห่มไป มันลุกโอ้ไปนอน
นอนนะอีโชก็ซั่น
ยังพี่น้อง ยังอึกกระทึกยังพากันเหมาะหาอันห่ออยู่พี่น้องเอ้ย ยังพันแล้วง่ายดอกพี่น้องเอ้ย กล้วยสองหวีแต่บ่พอเอาใส่อีกเด้อค่ะเพราะว่าห้างสิเฮ็ดข้าวต้มตัดอีกเด้
อ๋อ
ไว้ใส่ห่อข้าวนะ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตามประเพณี ประเพณีอีสานกับประเพณีลาวก็สิคล้ายๆกันพี่น้อง ข้าวต้มห่อแล้วแล้วพี่น้องเขาสิต้ม ต้มใส่หม้อนี้น่านสุก มันบอกหม้อซึ่ง ครับหม้อซึ่งผมบอกนั่น
เรื่องบัว
ต้มใส่อันอะไรวะ เอาอันพื้นมาต้มดีกว่า ตั้งไฟจูจูต้ม ออกเต็มมันหม้อใหญ่ ต้มใส่นี่บ่ไหว บ่พ้นจักเถื่อบ่สุกจักเถื่อได้นี่ เพราะว่าหม้อมันหนาดิ หม้อมันใหญ่นะพี่น้อง ได้เช้ากว่าโคมเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ก้อยเฮา แส่ไว้สิใส่ก้อยพร้อม อ่ะ
เขายังเต็มเขกเต็มคา
อันนี้เขากำลังปั่นข้าวพี่น้องเศษขนม เศษขนมมก เพื่อนกันยังอยากหกอยู่พี่น้องเอ้ย มาเขาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี่ปั่นเครื่องปั่นเฮา สิไปบดเนาะเขาเจ้ากามันน้อยเดียวนะเขาก็เลยบ่บดจ้ะ ขูดขูดมะพร้าวกับพี่น้อง มาเจอมาขูดมะพร้าว
สวัสดีพี่น้อง
เฮาปั่นเขาแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยเลี้ยงควายขึ้นมาขูดมะพร้าวให้ อืม ขูดมะพร้าว เพราะว่ามันเบลเข้าไปบ่พอดีบ่ขามัน เฮ็ดขาขากระต่ายขาเนี่ยขูดมะพร้าว ขูดสิเฮ็ดใส่ขนมอันนี้ขนมมกพี่น้องเอ้ย เตรียม เฮ็ดแล้วแล้วแล้วพอตอนเที่ยงตอนบ่ายพอจะเฮ็ดห่อข้าวพี่น้อง เฮ็ดทั้งสามเจ้าเนี่ยหลายคน เฮ็ด เฮ็ดห้องมีข้าวตาน้ำ <laughs> พี่น้อง
มาดูปลาลุง
<laughs> ทางลุมอย่าวี่ลูกอย่าวี่พอแล้วให้มันลุกขึ้นถ้าวี่มันสิไกล ต้มข้าวต้มมันนะนะพี่น้อง มีแต่ซุ่มไผ่เขาซุ่มไผ่เขาพอ อืม หมอข้าวต้มพี่น้อง คุ้มไผ่หมอข้าวต้มทางน่ะ หลายแผนกซอยกันพี่น้องเอ้ยโห
ละ
เขาก็บดแล้วแล้วพี่น้อง ขัวใส่ เขาสิใส่เหยื่อ ใส่ใส่อัน มะพร้าวพี่น้องเอ้ย สองหน่วยได้อีแหยะอยู่ ยังจะไปซื้อมะพร้าวมาใหม่เพราะว่ามัน ยันมันบ่พอใส่ข้าวต้มตัด เขาเห็ดแล้วเลยพี่น้อง อันนี้กะ น้ำเขาสิก้อยก้อยแป้งคือก้อยเขานี่แหละ น้ำใบเตยแล้วก็กับอันน้ำมะพร้าวน้ำกะทิหั่นแหละ เขาขันเอาจากอันนี้จากมะพร้าวเขาขันขูดๆแล้วเขาก็ไปขันเอาเพราะว่าใส่ใส่น้ำกะทิเพราะว่าบ่อยากให้มันติดใบตอง แล้วก็น้ำมันใบเตยเขาปั่นปั่นใส่กับน้ำกะทิเพราะว่าอยากให้มันหอมแน่ กลิ่นมันหอมพี่น้อง
พูดแล้วนะติ พูดแล้ว
คนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากให้มันหอม
เราไม่คือทางเราเลยยากจริง อีกเราหมาตัว
น้ำใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม น้ำกะทิความมัน แล้วก็ความหอมพี่น้อย หลังจากสิพ่อหรือบ่ พอพ่อเขาก็เอาน้ำ น้ำมันกินมาใส่เอา อย่าเราพอ แต่ว่าถ้าเวลาคือสิพ่ออยู่หรอกเพราะว่า มันก็ไล่เติบ เห็ดตามประเพณีพี่น้องเอ้ย ประเพณี ลาวไทย เขาห่อเขาสากห่อเขาประดับดิน เดี๋ยวบอกบอกกี่มือกับเห็ดห่อเขาประดับดินคือแต่เก่าพี่น้องเอ้ย แม่มี่เพิ่นก็ลงน้ำหัวน้ำควาย แต่บุไรก็อยู่กับน้องเจ้ยก็เอาน้องน้อง อยู่อยู่ก็คือเห็ดพี่น้องเอ้ย หาใบตองหา ตัดตัดอันใบตองก็ยังบ่เห็นอยู่ ไปเอาไป เดี๋ยว อยู่ในถุงกระแจเด้ ลองดู
คือสิลงใส่
ขัดเนี่ยมันแบบเข้ากันพี่น้อง
ไปจะออกเองก็ลงสิ ลงเสร็จแล้ว
กะทินี่บ่ให้มันติดใบตองปกติก็มีแต่เอาน้ำมันอัน น้ำมันอัน พืชเฮามัน หย่องใส่กับใบตองมันอันทาใบตอง ไอเดียใหม่ก็เลยบอกว่าโอ้ มันยากเนาะ ก็เลยเอากะทิซะ เนี่ยมันง่าย
อยู่เทิงเลยอยู่ทางเขาอยู่ทางเด้อ
อ้าว
อ้าว เดี๋ยวพาไปลง
คือสิได้เลยพี่น้อง เจอเอ้ย ผักให้แม่หน่อย ล้างห่อพี่น้อง ผู้ห่อผู้เห็ดก็ดิ เป็นตาสิบรอดพี่น้องเอ้ย เออใส่กันนะพ่อ พอใส่ใส่ได้แล้วมัน วิเนี่ย ไม่ต้องพ่อบ่เนาะพ่ออยู่ดอกเนาะไม่อันไม่ พ่อเขาเขาจะไปตัดใหม่ พอเจอนะป้าสิ นี่มันตก ใส่จักที่พ่อดูบอกพี่น้องเอ้ย นี่ดีแล้วนี่ นี่ ใส่แล้ว
มันจะเอาคนกลางเลย
น้องตื่นนะบ่ นี่ยังไก่ มันจังว่ายากเอาอันน้ำมันน้ำมือน้ำมันใส่พี่น้อง จังไหนผู้นั้นมาใส่น้ำมันผู้นี้มาใส่น้ำมันแล้วเป็นไง เออ
เอานะ ลูกน้องก็ตายนี่แม่นะลูกแม่จะไปอ่อน เรื่องเรื่องมา ต่อ
เออเออเออป้าเนี่ย คนพายุก็ตื่น ตื่นเวลาเฮ็ดเวียก บ่เป็นก็ต้องเป็นพี่น้องเฮ็ดหยังเพราะว่าเรากินเป็น กินเป็นต้องเฮ็ดเป็น บ่แม่นว่าสิอั่น บ่ให้เฮ็ดเฮ็ดเบิดผู้หญิงผู้ชายเฮ็ดเป็นเบิดพี่น้องเอ้ย น้ำ จ้อย เฮ้ยไปเอากระต่ายลูก พักสักก่อน ไปบาทเดียว
อาจารย์บุญมา
อยู่เอ้ย
บุญมา
โอ้
พาเฮง
ถ้าแม่ก็ไปเฮ็ดจ่อยโหด
เลขเด็ด
อึกกระถึกพี่น้องเอ้ย อึกกระถึกหนึ่งน้อง
ชื่อเด้อเลขเด็ด ควายกับเผิงนกเอิงลุงโมม เลขเด็ด
กูนำไปเบิ่งเด็กๆนะ
อืม
อ้าวลาวเวียด
ซอยกันพี่น้องเอ้ย
มือนี้ มัน เลขเด็ด
ตบยังเนาะทางใน
งวดเด็ด
โอ้ยสิตบหน่อไม้อยู่
หวยลาวเวียด งวดวันที่สี่
ต้มในตารางก็ได้ ต้มมันจะสุก
วันที่สี่
แม่ปองก็ดี
วันที่สี่
ไปหามีตัดนะนะ
ขาบ่ มาแล้วมันบ่เห็น มีตัดกับมีขามันไปเอง
หยั่งร้อยกว่าขึ้น
เอ้า ไปทางไหนคือผมเนาะ
ไม่ต้องเหี่ยวแล้วบ่ได้ใส่น้ำมันเหรอ
ไปทางไหนยังบ่ได้หมอดซ้
อ้าวเหมาะได้ไหม
ยาก็น่าดู หัว
เพื่อเหมาะเลยมีเปิด
เราเปิดซะ
น่ะ
อืม ก็คืออันนี้นะคะ
มันบ่เห็นหูเว้ยมืดเลย
เปิดก็ว่าในประตูนะคะ
ยึดจิ้มท่านเลย ปั่น
อะดึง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 
ก็สิไลฟ์ก่อนอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
ขันเราไอ้
หมอ
จะมาฉี
ลอยก้อนมันก็เต็มหมดเลย
จะมาฉีพ่อหรือเปล่า
นั่นน่ะเขาอีนี่น่ะมันยุออกมา นี
เมื่อเช้า
่
เมื่อเช้าเห็นว่างามหนึ่ง
ไปผักเลยนี่
มันบ่มีมีดตัดแล้วมันอันนั้น ตัดกับตัด
เดี๋ยวสิให้น้องเจอมาซอยเอากิดเพราะว่า
เบิ้ง เบิ้ง เอา
ซอยกัน
เบิ้งเอา
สิได้ไปเอาน้องพายุเด้ เฮ็ดแต่เช้าหูกระลุกยักแสงยังยาพี่น้องเอ้ย ผู้สิได้ผู้สิได้ผู้สิแล้วอิหยังกะดิ
ดูขึ้นแล้ว
ลาเลยเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งมาทุกคนทุกคนคลิปหน้าพอกันใหม่สบายด
สบายด
ี
สบายดี
ี
มีกดให้
พ่อ
ตรงกลางมัน